สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับเจ้าคลาสสิกร้อยสิบนะครับ ส่วน อะไรนี่ อันนี้เป็นอะไรในตัวเครื่องนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเวฟร้อย ร้อยสิบไอนะครับ บางอย่างก็ใช้กับเวฟร้อยนะครับ ส่วนเวท ส่วน เจ ดี คัตตัวนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่ครับ เป็นของเวฟร้อยนะครับ มันจะสั้นกว่าตัวเก่านิดนึงครับ แต่ต้องเราต้องลองเวียนเอานะครับผม นะครับ หลายๆอย่างใช้กับตัว ของ เวฟร้อย เวฟร้อยนะครับ ไอเวฟร้อยยูบ็อกนั่นแหละครับ ประเก็นก็ใช้ด้วยกันได้ครับ ประเก็น ใช้ด้วยกันกับเวฟร้อยครับผม แนะนำให้ซื้อเป็นประเก็นเป็นชุดใหญ่ของ Strawberry ก็ได้นะครับ เป็น ประเก็น ชุดใหญ่เวฟร้อยที่มีไดสตาร์ทนะครับ มันจะใส่กับ ประเก็นฝั่งจานไฟได้นะครับผม มันจะเหมือนกัน ส่วนอาการรถคันนี้ก็ เครื่องมีอาการดังเสียงหอน นะครับผม แต่ไล่ไปไล่มามัน มันมันดังที่โครงครับ ทำการขันน็อต ขันน็อตเรียบร้อยครับเนี่ย น็อต โครงน็อตอะไรย้ำน็อตให้มันแน่นครับ เสียงมันหอนคล้ายๆเหมือนโครงมันหลวมนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับพวกเวฟร้อยครับ คล้ายๆกันมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างอะไรมากมายครับ นะครับ ชุดบนชุดไหลน่าจะมันเหมือนกันนะครับ ไดทรงไดสตาร์ท โอเคครับ เนี่ยครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีรถรุ่น รถรุ่นของพวก อายุก้าพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นวิดีโอถ่ายให้อีกนะครับผม ถ้า สงสัยอะไรก็ทักเข้ามาทักทายกันได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม